สวัสดีครับ FC ครับสวัสดีครับมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องเปิ้ลครับ FC เป็นผู้ที่มีเส้นว่าสันครับ ฝันเห็นปู่ฤาษีครับ FC ใส่สุดลายเสือมาเลยครับเนาะ ปู่ฤาษีจำศีลครับ เสือมาให้ตัวเด็ดว่าสันครับเสียเอาเลขมาให้ เด็ดเด็ดๆงวดวันที่1กันยายนพศ2568ครับ เรื่องเล่าวความฝันของน้องเปิ้ลนี่น่าสนใจครับ FC สิเป็นแนวไหนครับไปรับชมรับฟังกันครับ สวัสดีครับน้องเปิ้ลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ่าวแอมนะคะบ่าวแต้มนะคะจ้าปอนะคะ
สวัสดีครับน้องเปิ้ลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
FC ทางบ้านนะคะ
ครับผม
ครับ
เอา ก็สู่ FC ฟังหนะครับฝันแนวไหนครับน้องเปิ้ล
ฝันว่าไอ้ได้ไปเขาไปในป่าย่างเขาในป่าผู้เดียวค่ะบ่าวแอม
ครับ
พอดีเห็นไอ้ปู่ฤาษีเพิ่นนั่งเฝ้าถ้ำอยู่นะ
โอ้โหเฝ้าถามเลยครับ
ค่ะไอ้ หนูก็เลยโทรไปถามแม่ใหญ่ก่อนนะคะว่าหนูฝันแบบนี้เด้อแม่ใหญ่ก็เลยว่าแม่ใหญ่แต่ก่อนหนูสิฝันเห็นนมขาวกับปู่ฤาษี แม่ใหญ่ของรักษาหนูนะคะบ่าวแอม
ครับครับครับ
เพิ่นเลยบอกว่าใกล้สิออกพรรษาแล้วเพิ่นสิแปลงกายเป็นฤาษี เพราะว่าคันแม่นยังเข้าพรรษาอยู่เพิ่นจำศีลถือขาวห่มขาวเพิ่นว่า
โอ้
ครับ
แม่ใหญ่คนบอกนะคะเพิ่นก็เลยว่าอันอีหลาอันมีโชคได้เขามานี่แล้วว่าเราเปิดถ้ำให้หนูเข้าไปเมือง หนูเข้าไปเมืองหนูก็เห็นทรัพย์สินเงินทองเพิ่นข้างในจังซั่นนะคะ
โอ้
บ่าวแอม
ครับ
ทองเป็นทองเป็นเงิน
ครับ
ครับ
ค่ะ หนูเข้าไปบัดนี้มันก็หนูก็เลยออกมา เพิ่นก็เลยบอกว่าอันไอ้ ของดีหนูอยากได้บ่หนูก็ว่าอยากได้แล้วอยากได้โชคได้ลาภหนูเลยว่า
ครับผม
ค่ะเพิ่นเลยเปิดไอ้ฝาถ้ำอีกมึงแต่ว่าฝาถ้ำมึงอันไอ้ เป็นเลขนะคะบ่าวแอม
โอ้เห็นเลขได้ฝาถ้ำเลย
ค่ะเป็นสีแดงนะคะ
แดงจึงคืง
ค่ะ
ครับผม
253ค่ะบ่าวแอม
253ครับแอดมิน
ค่ะ แล้วเพิ่นก็บอกหนูว่าจังซี่นะคะบ่าวแอมมันบอกว่าไอ้ เลขล่างนี่สิออกอายุหนูเด้อเพิ่นว่านะคะ
อืม
อายุหนู35ย่างเข้า36แล้วค่ะบ่าวแอม
35
ย่าง36นะคะ
ครับ
35
วันที่1พฤศจิกาวันที่4พฤศจิกาจังสิเต็ม36นะคะ
ครับ
เพิ่นว่ามันสิมาล่างอายุหนูเด้อนะคะ
35 36
ครับ
ค่ะ35 36
เอาครับ FC ปู่ฤาษีนั่นว่า
ค่ะเพิ่นบอก
ครับ ได้เอาสมบัติเพิ่นมาบ่ครับเพิ่นให้เงินให้ทองแก้วแหวนเงินทองบ่ครับ
เพิ่นให้ไอ้ทองมา2ก้อนค่ะเป็นไอ้ทองคำแท่งนะคะบ่าวแอม
อืม ครับทองสองก้อน
ค่ะทองคำแท่ง
ทองคำแท่ง
ครับ
ค่ะทองคำแท่ง2
อ
ครับ
ก้อนนะคะ
ืมครับ
เพิ่นว่าไอ้เป็นรางวัลคนทำดีเพิ่นว่าจังซี่นะคะ
โอ้ครับครับ
อืมครับ
เพิ่นก็ให้มาหนูก็กราบเอานะคะ
ครับรับเอา
ค่ะ เพิ่นก็เลยว่าอันมันเฮ็ดแบบนี้ตลอดเด้อเพิ่นว่าหนูเลยงงว่าเพิ่นรู้ได้วิธีใดว่าทุกวันศีลนี่หนูสิถือขันห้าหนูก็สิมากราบพ่อให้พ่อเหยียบหัวให้ซี้นะค่ะบ่าวแอม
โอ้ครับครับครับ
แต่ว่ามันก็สิมีเส้นจั่งใดของหนูหนูก็บ่รู้ค่ะ
ครับ
เพราะว่ามื้ออื่นวันพระมื้อคืนวันพระใหญ่พอดีค่ะบ่าวแอม
โอ้ครับครับ
อันเลยโทรถามยายเจ้าของรักษาว่านั่นล่ะอันปู่ฤาษีประจำโตเราเพิ่นสิมาปกป้องเราซั้นล่ะ
แม่น
ของรักษาหมู่เราเพิ่นว่าค่ะ
แม่นครับแม่นแม่น
ค่ะ
ฝันวันพระใหญ่
ค่ะวันพระใหญ่เมื่อคืนค่ะ
เขียน 29ไว้นำนะครับ
อืม 29นั่น
เพราะว่าอันทองกับเก้าสองแท่งกับสองครับ
อ๋อ
อืม
คันถามเป็นแปลได้ครับเนาะ
ค่ะ
ตีเอาเนาะ
ตีเอาค่ะ
ครับ คันถามมันตีเป็นตัวเลขก็คือ
ค่ะ
2992
ค่ะ
ครับเขียน29ลงก็ได้ครับทองสองแท่ง ทองกับน้ำเก้าครับ
ค่ะ
เพราะว่า6336นี่มันก็ออกมาแล้ว
ค่ะ
เหลือ35
ก็35กับ36ค่ะมันเอาตัวกลับนะคะป้าแอม
ครับ หามันออกตัวกลับเนาะ
ค่ะ
อ่าแต่ว่า253นี่เห็นอยู่ใน
แม่นครับ
ฝาถ้ำค่ะ
โอ้เห็นในฝาถ้ำผนังถ้ำ
ผนังถ้ำค่ะ
สีแดงจึ่งครึ่งเลยล่ะครับ
ค่ะ 253
ครับอุ้ยคัก
นี่เด้อลูกหลานเลาว่า
อืม
คักเนาะ
ค่ะ
อืม
นี่ล่ะครับเป็นผู้ที่มีเส้นฝันแม่นครับ น้องเปิ้นทองเฮาครับ เป็นผู้ที่ ให้โชคให้ลาภ FC มาตลอดบ่แพงตัวเลขครับคันถ้าฝันยามใดก็เว้าสู่
ค่ะ
FC ฟังตลอดครับงวดนี้คันถ้ามักเลขชุดนี้253หรือว่า3536แล้วก็29ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะน้องเปิ้นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
คันถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยัง
ค่ะ
เบิ่งเพื่อเป็นแนวทาง
เพื่อเป็นแนวทางก็
ครับผม
เราก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนำ
แม่นครับ
ค่ะ
ค่ะ
มันก็บ่มีไผรู้ว่ามันสิออกตัวใด
ค่ะบ่ไปฮู้ออกตัวใดเนาะของมีหากเนาะค่ะบ่แอมเนาะค่ะ
แม่นครับแม่น
ครับ
แต่ว่าหนูก็อยากให้ถูกยกช่องนะคะว่าแต่
แม่น
ครับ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 
<laughs> ใจหนูอยากถูกยกช่องถูกอยาก
พอสิได้
FC ถูกเบิดซุคนน่ะว่า
แม่นครับพอสิได้
ครับ
ในใจผู้ที่เขารับชมนะคะ
ครับผมพอสิได้ใช้จ่ายกันเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะบ่ได้จ่ายในครัวเรือนน่ะค่ะ
โอ้ครับผม
ค่ะ
นี่ล่ะมีเรื่องราวจั่งใดอีกบาดนี้ครับ
ก็มีแค่นี้ค่ะป้าแอม
มีส่ำนี้
ค่ะก็รู้เมื่อตื่นนึ่งข้าวพอดีค่ะ
ครับ โอ้สุดยอดสุดยอดโอ้ก่อน
ก่อนสิแจ้งพอดี
ครับ
สิแจ้งฝันก่อนสิแจ้ง
ค่ะ
ฝันขอสิแจ้ง
แม่นแม่นแม่น
อืม
ค่ะ
ฝันก่อนจะแจ้งในแม่นครับ
ฤาษีเพิ่นอยู่ในถ้ำอ้าวให้ตัวเลขถือหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ หนูสงสัยหนูก็ถามยายของรักษาแล้วบอกนะคะ
อืมครับ
ตัวเลขของน้องเปิ้ล
เห็นนะคะ
นี่ๆให้แค
ครับ
ขอบคุณค่ะน้องเปิ้ลขอบคุณ
ปหน้าจอไว้เลยครับ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับน้องเปิ้ลครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับเดี๋ยวเอามาเบิ่งใกล้ๆนะครับนี่เดี๋ยวนะครับเด้อ FC น้องเปิ้ลของเฮาครับ น้องเปิ้ลครับ FC วันที่1กันยายนพศ2568 253 253ครับอายุของน้องเปิ้ลครับ35 ปีย่าง 36ปีครับคันถามมันเป็นความฝันนี่แปลเอากับทองนี่ครับบ่าวแอมเราทงแปลให้ครับ2929เนาะขอให้มีโชคใหญ่กดไลค์กดแชร์ครับ
เปิดหันหน้า ยิ้มแน่
แบบอย่างเงี้ย
FC เมื่อนี้ครับ
ยัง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 
บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ
ได้ครับ
บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ